คือเรื่องภาษา ที่จะพิสูจน์ว่าคัมภีร์ที่มุสลิมนับถือเนี่ยพิสูจน์ได้อย่างเป็นรูปธรรมในเรื่องภาษาที่ไม่มีใครสามารถที่จะแต่งเลียนแบบประพันธ์ลอกเลียนแบบได้ในเรื่องภาษานะสิบหกแบบจำเอาไว้ในในภาษาอาหรับจะแต่งกาพย์กลกวียังไงมันก็แต่งอยู่ได้ในสิบหกแบบมันไม่ออกไปไม่ว่าจะเก่งกาจขนาดไหน แต่สิ่งที่มูฮัมหมัดนำมามันไม่อยู่ในสิบหกแบบและคนที่เก่งภาษาในยุคของท่านนบีเนี่ยที่มีความเชี่ยวชาญในภาษาอาหรับเนี่ยที่ที่อยู่ในยุคของมูฮัมหมัดเนี่ยนะก็ยอมรับว่านี่นี่คือไม่ใช่กาพย์กลแล้วไม่ใช่เพราะกาพย์กลมันต้องอย่างที่เราแต่งอันนี้มันไม่ใช่แล้วมันเป็นอะไรที่ เหลือเชื่อไม่มีใครสักคนหนึ่งก็บอกว่ามูฮัมหมัดแต่งมั่วแล้วไม่อยู่ในสิบหกจริงอย่างมั่วไม่มีนะไม่มั่ว แล้วเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากเพราะฉะนั้นคนในยุคของท่านนบียุคของศาสนาทูตมูฮัมหมัดเท่าที่ปรากฏไม่มีใครเลยรับคำท้าแม้แต่คนเดียว ไม่มีนะ ที่จะรับคำท้าว่ามูฮัมหมัดมาข้าจะรับคำท้าเอง ไม่มีที่ประกาศชัดๆมีแต่ที่ลองแต่ไม่สำเร็จลองไม่สำเร็จลองไม่สำเร็จก็มีมาตลอด หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนพยายามจะลอกเลียนแบบแต่งให้เหมือนก็ไม่มีใครแต่งเท่าไหร่ก็อยู่ในสิบหกแต่งเท่าไหร่ก็อยู่หนึ่งในสิบหก และคนที่มาจับผิดนะนะ ในกรณีที่มีคนออกมาท้าทายแล้วเนี่ยข้าแต่งได้แล้วคนที่ออกมาจับผิดก็เป็นคนที่เชี่ยวชาญภาษาอาหรับที่ไม่ใช่มุสลิม เนี่ยแปลก คนที่ไม่ใช่มุสลิมแต่เขาเขาเชี่ยวชาญในภาษาอาหรับเขาออกมาโต้ให้เองเลยว่าเองแต่งอ่ะเองก็ยังอยู่ในสิบหกแบบอยู่ดีแหละ เหลือเชื่อไหม นี่คือความมหัศจรรย์ทางภาษาที่จะพิสูจน์ว่ามูฮัมหมัด อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อยู่ในทะเลทรายไม่มีอาจารย์ครับสี่สิบปีใช้ชีวิตมาคนเห็นชีวิตท่านนบี อยู่รอบข้างเป็นประจักษ์พยานได้อย่างดีไม่มีว่ามูฮัมหมัดจะไปนั่งเรียนกับใครเดินทางก็ไม่ได้เดินทางไปเรื่องเป็นราวไปอยู่นานๆไม่ไม่ใช่ คนที่เก่งภาษาระดับขั้นเทพและขั้นสุนทรภู่ว่าง่ายๆถ้าเป็นบ้านเรา ก็ยังไม่สามารถที่จะแต่งเลียนแบบได้ นี่คือด้านภาษานะ ที่จะพิสูจน์ว่ากุรอานเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่มาจากพระผู้เป็นเจ้า